จังหวัดสงขลาครับได้มีการประกอบพิธีทำบุญตักบาตรเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในวันคล้ายวันประสูติ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ที่วัดโพปฐมมาวาสพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับนายเอกชัยเลิศวิบูลย์ลักษณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพระโสพลวนาพรรองเจ้าคณะจังหวัดสงขลาเจ้าอาวาสวัดโพปฐมาวาสพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ได้ประกอบพิธีทำบุญตักบาตรเฉลิมพระเกียรติและถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในวันคล้ายวันประสูติ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีส่วนราชการและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมในพิธีด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
โดยประธานในพิธีได้มีการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ประธานฝ่ายสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ ประธานฝ่ายฆราวาสถวายเครื่องไทยธรรม และกรวดน้ำ จากนั้นค่ะ ประธานในพิธีได้มีการลงนาม ถวายพระพรชัยมงคล ต่อจากนั้นก็จะเป็นพระภิกษุสงฆ์จำนวน สิบห้า รูปนะคะ ออกรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งก็เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ